สวัสดียามเศร้าจ้าเพื่อนมาบึงอันสตอบอรีกันทีมาดามแช่น้ำตาลเอาไว้นะคะบอญีกะฉ่ำแล้วเนาะวันนี้ก็ฉ่ำแล้วจ้ามาดามก็ใิมาจัดการกินเป็นอาหารเช้าเป็นอาหารว่างนะคะของคนเดนมาร์ก่นกินกันเราจะพี่น้อง เอยก็บ,บอกไปแล้วว่าบางคนเพื่อนก็กินสดๆบางคนเพื่อนก็กินแบบนี้แหละจ้ะแต่ส่วนมากส่วนมากคนสิเพื่อนสิกินแบบนี้แหละจ้ะบางคนเพื่อนก็เอาไปเห็ดอ่าไปเห็ดแย้มไว้น่าะจะเนาะไปเห็ดแย้มไว้กินนั่นเป็นปีบางคนเพื่อนก็ตีฟิน่นใบแามสิเห็ดเพื่อนก็เอาออกมาเห็ดจากพี่น้องนี่จ้ะ ใส่นมลงไปจ้ะพี่น้องนี่จ้าเดี๋ยวเราก็จินตนาการเอาว่าเป็นบวชชี่บวชกล้วยบวชมันละจ้ะพี่น้องอันนี้กาแฟดําค่อยนะคะค่อยก็จะใส่นมไปน,นิดนึงจ้าเพื่อนๆนี่จ้าก็จะไม่กลายเป็นกาแฟดํานะคะก็จะกลายเป็นนี่กาแฟตอนเช้าเช้านี่ละจ้าอาหารเช้ามาดามกะสิซัํานี่ละจ้ะพี่น้อง Do you wanna know? Mm -hmm. Well, I'm thinking about you. And I think I have to listen. Because. Mm -hmm. The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart. สวัสดีตอนเสาร์จะเพื่อนๆมือน,นีมาดามกับสีผ้ามากินอันสตรอเบอรี่แช่อิม่มสตรอเบอรี่แช่อิม่มสตรอเบอรี่อันแช่น้ำแช่น้ำตาลไหวน้อกขอแช่ไหวเต็มคืนมากินอาหาราหา,ราังารเนี่แหะันยังเสาอยู่กะก็คอยกระดีกระดาเป็นไรต่ว่ากระต้องกินค่ะพี่น้อง แต่ว่าต้องกินน่จาจะนับตึงขึ้นมากต้องกินแต่กาแฟจักถวยหเมื่อว่าขนมปังจากกรอน,นี่ก็ยังดีแต่ว่ามื่อานี้ก็สิมาก,กินสับตอบโบรี่จะมากินสับตอบโบรี่เ <c oughs> พื่อนภาคกินแนวนี้น่จาจะนาะตอนท,น,น,นที่ญาพันยุ์โลนเฮดให้กินเสมอด้วยพี่น้อง งามพันขยันเห็ดอยู่เห็ดกินให้ลูกให้ลานกินงามพันอยู่บนเห็ดเสมอสิเมื่อพี่น้องให้เรากินแบบนี้มันก็บบว่ลายเปรี้ยวแต่ถ้าว่าให้กินดสดๆเนี่ยมันเปรี้ยวแต่ว่าดสดๆเนี่ยมันมีคุณคา่าทางอาหารหลายกรดหลายคนกับบวกอยนิย,ยมกินจากพี่น้องมันเปรี้ยว วันนี้ไม่ได้ออกไปใช้พี่น้องยูบ้านคันสมยูบ้านคันสมพักเสียงแล้วก็ดองพักกามสิเหตุมากนะจ๊ะพี่น้องคัดคลิปนี้ก็ซ้ํานี้ค่ะสัส้นๆ